สิบ อันดับเทคโนโลยีสุดล้ำที่จะเปลี่ยนมนุษยชาติในปี สองพันห้าสิบ หนึ่ง ระบบขนส่งความเร็วสูงแห่งอนาคต ไฮเปอร์ลูป จะทำให้การเดินทางระหว่างเมืองใหญ่ได้เพียงชั่วอึดใจ ในปัจจุบันเป็นที่ทราบกันในกลุ่มวิศวกรด้านการขนส่งระดับโลกว่า เรากำลังเข้าใกล้เทคโนโลยีการขนส่งความเร็วสูงแบบใหม่ที่เรียกว่า ไฮเปอร์ลูป ซึ่งเป็นระบบขับเคลื่อนด้วยความเร็วในแบบแคปซูล ผ่านท่ออุโมงค์สูญญากาศขนาดใหญ่ ซึ่งแคปซูลจะวิ่งด้วยความเร็วสูงสุดถึง หนึ่งพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยใช้เทคโนโลยีที่ตัวรถจะถูกยกขึ้นจากรางด้วยแรงแม่เหล็ก และเคลื่อนที่ไปข้างหน้าโดยไม่เกิดแรงเสียดทานระหว่างตัวรถกับตัวราง นั่นจึงเป็นเหตุผลให้รถไฟนี้วิ่งได้เร็วในระดับเร็วกว่าเครื่องบิน แต่ค่าใช้จ่ายถูกลงกว่าการบินถึง ห้า เท่าตัว ซึ่งณปัจจุบันเทคโนโลยีไฮเปอร์ลูปได้เริ่มทดลองและวางแผนการสร้างอย่างจริงจังแล้วที่นครดูไบ ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ภายใต้ชื่อโครงการไฮเปอร์ลูปวันของบริษัทเวอร์จิน จึงเป็นไปได้ที่จะเห็นระบบไฮเปอร์ลูประยะสั้น ที่จะช่วยเคลื่อนย้ายสินค้าและขนส่งผู้โดยสารระหว่างเมืองได้สำเร็จในช่วงเวลา ห้าถึงหก ปีต่อจากนี้ สอง เครื่องจักรจะสามารถเริ่มคิดได้เหมือนมนุษย์ในปี สองพันยี่สิบห้า ความเป็นไปได้ที่คอมพิวเตอร์จะสามารถจำลองการคิดแบบตระหนักรู้ หรือการคิดแบบมีสติสัมปชัญญะ คล้ายคลึงกับกระบวนการคิดของมนุษย์ในปี สองพันยี่สิบห้า หรืออย่างเร็วสุดในปี สองพันยี่สิบ ซึ่งในปัจจุบันเทคโนโลยีเช่นนี้ที่เรียกว่า DeepMind ของ Google นั้น ยังอยู่ระหว่างการวิจัยและพัฒนา แต่คาดการณ์ในอนาคตอาจจะประสบความสำเร็จในปี สองพันยี่สิบ จึงอาจเป็นไปได้ว่าคอมพิวเตอร์ในอนาคตอาจกลายเป็นเหมือนเครื่องจักรเหนือมนุษย์ เหมือนในภาพยนตร์ที่มีทักษะเหนือคนทั่วไป และมีจิตใจ คิดและรู้สึกได้แบบมนุษย์เราก็เป็นได้ สาม การเดินทางท่องอวกาศที่ออกแบบมาเพื่อส่งคนไปยังดาวอังคารอาจเริ่มต้นขึ้นในปี สองพันสามสิบ การคาดการณ์เรื่องนี้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของอีลอน มัสก์ นักธุรกิจและนักประดิษฐ์ที่ยิ่งใหญ่แห่งยุคปัจจุบัน ที่ต้องการพาผู้คนไปยังดาวอังคารมากขึ้น โดยมัสก์เคยกล่าวในที่ประชุม Vox Code Conference ในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาว่า เขาวางแผนที่จะส่งนักบินอวกาศไปยังดาวเคราะห์สีแดงในปี สองพันยี่สิบสี่ เพื่อเดินทางไปถึงดาวอังคารภายในปี สองพันยี่สิบห้า ในอนาคตเราอาจจะได้เห็นมนุษย์เดินทางไปยังดาวอังคาร พร้อมกับมีหุ่นยนต์เป็นผู้ช่วยในการก่อสร้างหรือทำสิ่งต่างๆที่ดาวอังคาร สี่ การใช้อวัยวะเทียมที่ผสานระหว่างมนุษย์และเครื่องจักรจะมีความก้าวหน้ามากใน สิบ ปีข้างหน้า พวกเขาสามารถให้ทักษะใหม่ๆแก่ผู้คนได้ ในปัจจุบันเราเริ่มเห็นคนใช้ขาเทียมที่ใช้เทคโนโลยีขั้นสูงกันแล้ว ซึ่งในอนาคตอวัยวะเทียมจะยังคงได้รับการพัฒนาให้ก้าวหน้ามากขึ้น จนไปถึงจุดที่ผู้คนมีความรู้สึกนิยมและเชื่อมั่นที่จะใช้เทคโนโลยีการประสานอวัยวะเทียมเข้ากับร่างกาย เพื่อเป็นอุปกรณ์ตัวเสริมสมรรถนะ เพิ่มขีดความสามารถของร่างกายให้เกินขีดจำกัดของธรรมชาติ ตัวอย่างเช่น ผู้คนสามารถเลือกที่จะได้รับการปลูกถ่ายไซเบอร์เนติกในขาของพวกเขา เพื่อที่จะทำให้ขาแข็งแกร่งขึ้นมากกว่าปกติหลายเท่าตัวเป็นต้น ห้า เสื้อผ้าจะสามารถทำให้คนเป็นยอดมนุษย์ได้ใน สิบ ปีข้างหน้า เทคโนโลยีนี้เริ่มปรากฏตัวอย่างที่เห็นได้ชัดที่สุดคือชุด Exoskeleton ของบริษัทฮุนได ที่สามารถเพิ่มขีดความสามารถในการยกของหนักได้ง่ายขึ้น รวมทั้งยังมีการใช้งานทางทหารที่ปรากฏเห็นแล้วชัดเจน คือโครงการพัฒนาชุดเกราะทหารราบของรัสเซียที่เรียกว่า แรกนิก โดยชุดดังกล่าวจะมีอุปกรณ์นิรภัยต่างๆ เพื่อป้องกันใบหน้าและครอบคลุมทุกส่วนของร่างกาย ตั้งแต่หัวจรดเท้าและมีอุปกรณ์กลไกที่แข็งแรง และช่วยเสริมพลังควบคุมระบบอัตโนมัติด้วยคอมพิวเตอร์ เพื่อช่วยเพิ่มประสิทธิภาพและสมรรถภาพในการรบ ซึ่งจะช่วยให้ทหารมีความแข็งแกร่งและรวดเร็วขึ้นอีกด้วย นอกจากนี้เรายังคาดการณ์ว่าในอนาคตยังอาจมีการพัฒนาให้เสื้อผ้าที่ใช้งานในชีวิตประจำวัน อาทิ ถุงน่องที่ช่วยให้เดินและวิ่งได้ง่ายขึ้น หรือชุดสูทพอดีตัวแบบสไปเดอร์แมน ทำด้วยเจลพอลิเมอร์ที่สามารถปรับปรุงเพิ่มความแข็งแรงและป้องกันอุณหภูมิแบบสุดขั้วได้เป็นต้น หก สมาร์ทโฟนจะตกยุคภายในปี สองพันยี่สิบห้า ต้องขอบคุณความก้าวหน้าของเทคโนโลยีภาพเสมือนจริง Augmented Reality หรือ เอ อาร์ ซึ่งสามารถสนับสนุนความเป็นไปได้ในการแสดงภาพหน้าจอจากอุปกรณ์ชิ้นเล็กๆ อย่างสร้อยข้อมือหรือเครื่องประดับอื่นๆ ทำให้ในอีก สิบ ปีข้างหน้า เราอาจไม่จำเป็นต้องพกสมาร์ทโฟนอีกต่อไป ซึ่งในปัจจุบันบริษัทต่างๆ เช่น บริษัท Magic Leap กำลังพยายามนำเทคโนโลยี เอ อาร์ เข้าสู่กระแสหลักของการสื่อสารไร้พรมแดน เจ็ด ระบบขนส่งแบบรถยนต์ขับขี่อัตโนมัติจะใช้งานทั่วไปใน สิบ ปีข้างหน้า แม้ปัจจุบันจะยังคงมีการถกเถียงกันว่ารถยนต์ที่ใช้ระบบขับขี่อัตโนมัตินั้นจะมีความปลอดภัยและความน่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหน แต่แนวทางการพัฒนาเทคโนโลยีดังกล่าวยังคงไม่หยุดยั้งและอาจมีพัฒนาการไปสู่การเป็นรถยนต์สาธารณะแบบไร้คนขับ ซึ่งจะมีชื่อเรียกเล่นๆว่า Cheap Steel Box โดยจะเป็นยานพาหนะในรูปแบบห้องโดยสารคล้ายๆกับระบบรถรางในอดีต แต่จะเป็นยานพาหนะที่วิ่งบนถนนปกติวนรับผู้โดยสารตามเส้นทางอย่างเป็นระบบ ซึ่งข้อดีของระบบดังกล่าวคือ มีความคุ้มค่าในเชิงเศรษฐศาสตร์ และลดความยุ่งยากในการขับขี่ลงเมื่อเปรียบเทียบกับรถยนต์ส่วนบุคคลแบบอัตโนมัติ จากการพัฒนาของค่ายรถยนต์ต่างๆ เราคาดว่าอาจจะได้เห็นระบบขนส่งแบบรถยนต์ขับขี่อัตโนมัติภายในทศวรรษต่อจากนี้ แปด เราจะสามารถอยู่ในโลกเสมือนจริงแบบเมทริกซ์ภายในปี สองพันสี่สิบห้า ความก้าวหน้าของนาโนเทคโนโลยีจะช่วยให้สมองของเราสามารถเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์และอาศัยอยู่ในโลกเสมือนจริงได้ เราจะสามารถทำอะไรบางอย่างได้เหมือนอยู่ในภาพยนตร์เรื่องเมทริกซ์โดยการเชื่อมโยงสมองของผู้คนจำนวนมากเข้ากับซูเปอร์คอมพิวเตอร์ จนทำให้ผู้คนที่เชื่อมเข้าสู่ระบบดังกล่าวนั้นเชื่อว่าพวกเขากำลังอาศัยอยู่ในโลกเสมือนจริง ซึ่งแนวความคิดดังกล่าวสอดคล้องกับอีลอน มัสก์ ซี อี โอ ของบริษัทเทสลาที่เคยกล่าวที่เวทีเสวนา Vox Media Code Conference ที่จัดขึ้นที่สถาบัน Southern California Neural Lakes ว่า Neural Lakes คือเทคโนโลยีที่จะทำให้ระบบคอมพิวเตอร์สามารถเชื่อมต่อเข้ากับสมอง โดยอาศัยความก้าวหน้าของนาโนเทคโนโลยีที่ได้คิดค้นวิจัยขึ้นมา ทำให้การส่งผ่านข้อมูลดิจิทัลให้กับสมองของเราเป็นความจริงได้ เก้า ไซบอร์ก มนุษย์ดัดแปลงกึ่งคนกึ่งเครื่องจักรอาจเกิดขึ้นจริงภายในปี สองพันสี่สิบห้า ถ้าเทคโนโลยี Neural Links ของอีลอน มัสก์ สามารถเชื่อมต่อสมองของผู้คนเข้ากับคอมพิวเตอร์ได้จริงภายในปี สองพันสี่สิบห้า ต่อจากนั้นเราก็สามารถใช้เทคโนโลยีที่คล้ายคลึงกันเพื่อทำให้เครื่องจักรกลายเป็นส่วนหนึ่งของมนุษย์ได้ แต่เทคโนโลยีดังกล่าวแม้ว่าจะทำได้จริง แต่รัฐบาลต่างๆก็น่าที่จะออกกฎหมายเพื่อควบคุมการใช้เทคโนโลยีล้ำยุคนี้ด้วยเหตุผลทางด้านความมั่นคง เราคงไม่อยากเห็นโรโบคอปหรือไอรอนแมนตกอยู่ในเงื้อมือของกลุ่มผู้ก่อการร้ายหรืออาชญากร ซึ่งด้วยเหตุผลดังกล่าวจะทำให้ผู้คนส่วนใหญ่ไม่สามารถใช้เทคโนโลยีนี้ได้โดยทั่วไป สิบ ตึกระฟ้าขนาดเมืองย่อมๆจะมีจริงภายใน ยี่สิบห้า ปีข้างหน้า ด้วยสภาวะที่ผู้คนต่างดิ้นรนที่จะอาศัยในเขตเมืองมากยิ่งขึ้น แต่ก็มีข้อจำกัดเรื่องพื้นที่ รวมทั้งสภาวะอากาศที่แปรปรวน อาจส่งผลให้การใช้ชีวิตของคนในเมืองใหญ่ จะต้องตกอยู่ในพื้นที่ปิดที่มีการคุ้มกันจากมลพิษ และอากาศแปรปรวนภายนอก ดังนั้นเราอาจได้เห็นการก่อสร้างอาคารรูปแบบใหม่ ที่มีความสมบูรณ์พร้อมภายในตึกอาคาร ผู้คนสามารถใช้ชีวิตตั้งแต่พักอาศัยไปทำงาน จับจ่ายใช้สอย พักผ่อนหย่อนใจ ออกกำลังกายในสวนสาธารณะ โรงพยาบาล สถานีตำรวจ และสถานีขนส่ง เรียกได้ว่าสามารถใช้ชีวิตภายในตึกได้อย่างเมืองขนาดย่อมๆนั่นเอง
โอเคนะครับ มีกี่แบบมีกี่อย่างฮะสิบใช่ไหมฮะ เป็นนวัตกรรมที่จะเกิดขึ้น มันมีศัพท์อยู่คำหนึ่งคำว่าโลกโลกที่เสมือนจริง ใช่ไหมฮะ โลกที่เสมือนจริง คือจริงหรือไม่จริงฮะคำว่าเสมือนจริงเนี่ย อ่านะฮะมันไม่จริงหรอก แต่ว่ามันเสมือนกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น อย่างปัจจุบันเนี่ยนะครับอ่ามันจะมีตัว วี อาร์ ใช่ไหมครับ วี อาร์ ที่เรา ดู ต่างๆผ่านกล้อง นะครับ เดี๋ยวนี้มหาลัยต่างๆก็ใช้ระบบตัวนี้เข้ามาช่วยในเรื่องของการทำ วี อาร์ ค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้เป็นสินค้า เดี๋ยวจะให้ดู part ที่เป็นสินค้าที่เป็นนวัตกรรม เมื่อกี้คือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ เมื่อเช้าเนี่ยทิ้งท้ายไว้ว่ามีสินค้าที่เป็นนวัตกรรม เราอาจจะ ยังไม่เห็น แต่สิ่งเหล่านี้ มันจะเกิดขึ้นนะครับ แล้วบางบางอย่างก็เกิดขึ้นแล้วนะครับ ท่านคิดว่าดูไบเนี่ยเขาใช้ ดูไบนี่รวยไหมฮะ รวยนะครับ มาดูรถแท็กซี่ของดูไบไหมครับ ว่าแท็กซี่ของดูไบเป็นยังไง นะครับ ลองจินตนาการดูนะครับ หมดปัญหารถติด ของดูไบ เขาใช้อะไรครับ โดรนนะครับ แท็กซี่โดรนนะครับ แท็กซี่ลอยฟ้านะครับ บ้านเราน่าจะมาใช้นะ นะครับ เพราะว่าบ้านเรารถติดเยอะนะครับ อ่าขึ้นไปละ หนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง นะฮะไฮเปอร์ลูปพันนะ อันนี้ร้อย เนี่ยใครอยากมีเครื่องบินส่วนตัวนะฮะ กล้าขึ้นไหม <laughs> นะความเชื่อมั่นของคนที่เป็นผู้ใช้บริการต้องไปถามกันนะนะครับ กรกฎานี้นะ ปีนี้ นะครับ บ้านเราถ้าลอยอย่างนี้มาปั๊บถ่ายรูปก็นึกว่าอะไรฮะ ผี นะบ้านเราแน่นอนนะฮะ ผีนะถ่ายรูปติดนะ เห็นไหม นี่คือของต่างประเทศนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูแบบยาวๆนิดหนึ่งนะครับนะเดี๋ยวกลัวว่าเดี๋ยวมันจะมองไม่เห็นอีกแล้วนะครับ อ่า มาดู จักรยาน นะเอาเอาจักรยานแบบง่ายๆก่อนนะครับ เดี๋ยวจะให้เห็นจักรยานไฟ อยากได้ไหมครับ เดี๋ยวหาให้ สักคัน นะครับ เดิมใช่ไหม อืม แต่อันนี้ยังไม่แกรนพอนะฮะเดี๋ยวจะแกรนกว่านี้อีก เป็นสินค้านวัตกรรม สินค้ามันสร้างประสบการณ์ให้กับลูกค้าได้นะครับ อ่า นี่ของจริงนะ อ่า เห็นไหม จับให้ดีนี่นี่ นะครับแบรนด์นี้แหละ เห็นไหม อันนี้คือการเดินทางเมื่อกี้ก็เดินทางอันนั้นอากาศนะอันนี้บนบนดินใช่ไหมฮะ แต่มันมีที่มัน พีคกว่านี้อีกเดี๋ยวอาจารย์ให้ดูนะครับ ถ้าจะให้ถ้าจะให้ดีนะครับจักรยานมันควรจะเป็นแบบไหน Google เขาทำแล้ว นะครับ ดูให้ดีนะ บ้านเราผีหลอก Google
The Dutch cycle more than any other nation in the world, almost nine hundred kilometers per person.
วิศวกร คนนี้เป็นคนออกแบบ
But that also means we have three hundred fifty thousand bike-related injuries.
อืม
Now imagine that we would make biking safer, smarter, and easier by applying self-driving technology to biking.
Safe, smart and easy นั่น
We taught our self-driving bike to figure out where it is, what's around it, what will happen next,
คนนี้เป็น engineer ไปละ
and what it should do.
มันทรงตัวของมันเอง
We leaned on Google's expertise in self-driving cars, but we had to adapt the technology to work on a bike.
อืม
We decided to add two additional features. First, you can request the bike to pick you up wherever you are, and we developed a comfort mode,
เชื่อม กับสมาร์ทโฟน
adjusting the pedals to a perfect resting position.
I think the self-riding bike could
เขาทดสอบ
really give a boost to the economy because people could also work uh, on their bicycle.
ผลิตภัณฑ์นี้ แล้ว
You work in your office, you work in your home, you work in your car.
อืม
You could even work on your bike.
I have so much more time. My kids love it. They're just free. They can go anywhere they want.
นั่น คนขี่คนขับอยู่ไหนอ่ะ
Anytime they want.
เอาอะไรงานเข้า
It's amazing.
บ้านเราถ่ายรูปนี่ผี
At the Fietsers Bond, they feel that this is the biggest invention since the invention of the bicycle itself.
At Google, we always put our users first. With the launch of this bike, we believe we do that again.
อ่า เห็นไหม นวัตกรรมมันทำอะไรมันต้องทำแบบสุดโต่ง แล้วมันเขาเรียกว่ามันเป็นยุค disruption ก็คือมันหักศอกนะครับ เมื่อกี้จักรยานก่อนหน้านี้เราว่าโอเคแล้วนะ อันนี้โอเคกว่าเห็นไหมฮะ แสดงว่ามันไม่ได้หยุดนิ่งในเรื่องของการพัฒนานะครับ ทีนี้เราจะมาใช้ที่โรงแรมเราไหมครับเนี่ยนะฮะเอามาใช้แถวราชภัฏนี่ถ้ามันมาสักคันหนึ่งอาจารย์คิดว่าทางนักศึกษานี่กระเจิงกันก่อนนะนะครับนะไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาเดี๋ยวจะให้ดูแบบยาวๆนิดหนึ่งนะครับเวลาไปสนามบินปัญหาของท่านคืออะไร กระเป๋าที่ท่านจะต้องลาก แล้วก็ถ้าไปสุวรรณภูมินี่ไกลไหมครับ กว่าจะไปเกตหนึ่งนะประตูนะ โอ้โห บางทีไปไม่ทัน เขาออกแบบกระเป๋าเคลื่อนที่แล้วครับ เป็นแบบนี้อ่านะครับ วันนี้ถ้าใครตอบคำถามได้จะให้หนึ่งใบนะครับอ่าอ่านี่ งานนี้กลับไปถึงที่บ้านหากระเป๋าใส่ล้อแล้วงานนี้นะครับ carry on ใส่เข้าไป นี่มี ยู เอส บี ด้วยนะครับอ่าไปละช่างมันสำหรับคนขี้เกียจจริงๆเลยเนาะนะลากก็ไม่ยอมลากนั่งอ่า อ่า อย่างเนี้ยมันสร้างประสบการณ์ให้กับผู้บริโภคไหม มันสร้างใช่ไหมครับ แล้วถามว่ามันเป็นสิ่งที่ เนี่ยที่บอกว่า นวัตกรรมสร้างธุรกิจหรือว่าธุรกิจสร้างนวัตกรรม ถ้าเราเห็นตรงเนี้ย อ่า นวัตกรรมสร้างธุรกิจใช่ไหมพอมันเกิดขึ้นมาปั๊บเนี่ยมันจะสร้างธุรกิจ ให้เกิดขึ้นตามมาแต่มันต้องมีนวัตกรรมก่อนนะ นะครับ อืมไม่ธรรมดานะ อ่ะ อเมซอนเขาทำร้านค้าออนไลน์ ไม่ใช่ร้านค้าออนไลน์หรอกเป็นร้านร้านค้าสะดวกซื้อทีนี้เวลาท่านเข้าเข้าไปซื้อของในร้านเนี่ยท่านจินตนาการว่า ร้านค้าในอนาคตจะเป็นยังไง อเมซอนเขามีร้านค้าต้นแบบซึ่งเขาจะเปิดให้บริการ นะครับ ครับ